สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวบ้านกัน ที่เราพาของเลย ไหนลองเปิดตรงนี้สิเปิดได้ไหม
ไม่รู้ อันนี้ไม่ได้เปิดแล้วมั้ง
ของมันใช่ แต่ต้องไฟเหรอ ว้าว ลองดูนะ ลองดูอีกห้องนึง ลองดูอีกห้องนึง ห้องนึงยังสร้างยังไม่เสร็จ
อ่ะเฮียเข้าไปดูหน่อยสิ
ว้าว นี่ ต้องหามันทำเลย เฮ้ยไปดูไฟตรงนี้กัน เปิด ว้าวสว่างมาก สว่าง ของเล่น แป๊บนึง
เห็นครับเห็น ไปดูไปดูห้องนี้ไหม
นี่ไงห้องถัดไปเรายังรีวิวห้องยังไม่เสร็จเลยนะเบส เราต้องรีวิวให้ครบทุกห้องก่อนอะ
อ่าไป
นี่ห้อง อีกห้องนึง
เนี่ยห้องข้างล่างห้องใหญ่ยัง
ห้องข้างล่าง แป๊บนึง เราข้างบนก่อน ดูห้องตรงนี้กัน นี่ไงไฟแรกนี่ไฟที่สองนี่ไฟที่สาม ว้าว
เป็นไง ถูกใจไหม
ถูกใจ เรามาดู ทำอะไรให้ดูนี่ ว่าสามารถทำอะไรได้ด้วย แป๊บนึงลืมว่ารีโมทมา
เอาเอารีโมทไปไหนอะ
ลวก เฮ้ย หัตถคิดก็ เย่
ว้าว
สีเขียว แล้วเราลองปิดไฟตรงนี้กัน ฉันคิดว่าเราควรปิดคลิปเพียงแค่นี้ดีแหละ